สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี รถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครครับวันนี้ก็บ่ายของวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับกลับมารีวิวคันนี้อีก ให้เบิ่งครับคันนี้ก็เข้าใหม่นะครับช่วงนี้รถเข้ารัวๆเลยนะครับ อันนี้อยู่สาขาตรงข้ามกับไทยวัสดุนะครับตรงข้ามป้ายไทยวัสดุเมืองสกลนครอ่าถนนสกลนะครับขึ้นไปกาฬสินธุ์พูนนะครับอันนี้ผมอยู่ที่หน้าสาขาสองนะครับสาขาหนึ่งจะอยู่ขึ้นไปอีกห้าร้อยเมตรนะครับตรงก่อนฮอตไฟแดงนะครับตรงขึ้นไปครับทางขึ้นภูพานก่อนฮอตไฟแดงแยกไปทางผาแดนนะครับคันนี้ก็เป็น Suzuki Swift ปีสองพันยี่สิบนะครับปีสองพันยี่สิบครับคันนี้ เอ่อเป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ นี่เบื้องรอบคันครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับนี่รถสวยๆมือเดียวป้ายแดงนะครับรถผู้หญิงใช้ครับนี่กุญแจโอ้อย่างสวยเนี่ยเนี่ยกุญแจผู้สาวใส่เลยนะครับรถผู้หญิงใช้นะครับคันนี้ อ่าเป็นปีสองพันยี่สิบนะครับ นี่ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าประวัติดีเครดิตฟรีดาวจ่าย สามพัน รับรถนะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท อืมค่างวดถูกๆนะครับคันนี้ค่างวดไม่แพงนะครับจะเป็นรอบคันครับอ่าเป็นรถบ้านนะครับ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กจะส่งให้นะครับอ่าล้อเดิมมากับรถเป็นล้อกระทะนะครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ งามๆเลยฮะ รถเดิมๆสวยๆเนี่ยครับทุกอย่างยังไม่ได้แกะครับชุดเครื่องมือชุดอะไรเห็นไหมครับยังเป็นถุงคลุมอยู่เลยครับ นี่ นี่รถสวยๆครับนี่เดิมๆ เนี่ยกิ๊บปิ๊บสวยๆครับรถได้ขยับนะครับนี่ เห็นไหมครับ อืม เบาะครับ เอาลงหลังคาอย่างงามอ่ะ ถือว่า รถสวยใช้ได้เลยนะครับ เป็นตัว จี แอล นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อ่าเบิ่งเลขไมล์ครับหลักหมื่นนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะมื้อนี้ครับมื้อที่ถ่ายครับวันที่สิบตุลานะครับ ก็เจ้าของก็ไปติดตั้งติดตั้งจอเสริมนะครับอันนี้ก็เขาเขาก็บ่ได้เอาออกนะครับมาอย่างไรก็ ขายไปอย่างนั้นปล่อยไปอย่างนั้นเลยตามสภาพนะครับที่เข้ามานะครับ นี่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นานๆครับมีเข้ามานะครับ นานๆมีเข้ามานะตัวนี้นะครับแต่มากับอยู่บัวเหิงนะครับลูกค้ากะ ถามหาหลายครับล่าสุดนี้ประมาณ สองเดือนก่อนนะครับที่ขายออกไปครับเป็นตัวนี้แหละครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับน็อตไม่ขยับครับเดิมๆสวยๆกริบๆเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมครับไม่ขยับนะครับ นี่ อ่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับสไตล์มินิคูเปอร์ซูซูกิสวิฟท์สวิฟท์น้อยร้อยลีลา <laughs> อ่าสีขาวครับขาวมุกครับขาวอย่างงามเลยอ่ะนะครับสีขาวด้วยอ่าเป็นตัว จี แอล นะครับ จี แอล Sport อ่าคันนี้นะครับ อ่าออกรถเพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจอยากเบิกรถเพิ่มอยากมาเบิกรถหรืออยากเข้ามาดูรถอยากทำสัญญานะครับอยู่ต่างจังหวัด ออกได้นะครับออกได้ทุกจังหวัดครับบริการทำสัญญาฟรีนะครับต่างจังหวัดนะครับมีบริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยถึงที่ทำงานนะครับก็สะดวกมาที่ร้านก็สามารถ ทำสัญญาได้นะครับบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับแจ็คออโต้คาร์สกลนครครับคันนี้ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พนักงานประจำข้าราชการ มีสลิปเงินเดือน นะครับออกรถเพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่ะ สนใจกะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หกครับศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หกรถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครรถงามรถสวยไม่ต้องรีวิวอย่างยากนะครับเฮารับประกันครับแจ็คออโต้คาร์สกลนครเอาหน้าร้านเป็นประกันครับรถเดิมรถสวยรถเดิมจริงๆนะครับคันนี้นะครับบอกบอกกันเลยว่าถ้ารถมันงามก็คือรถงามครับครับว่าถ้าว่าบ่งามเขาก็บอกเขาว่าบ่งามเด้อนะครับแต่เฮา คือความอารมณ์ของของคนขายเนาะ บ่แม่นว่าเออสิเอารถตามรถส้นอย่างมาขายครับเฮาก็คัดรถครับคัดรถมาให้พี่น้องกันอย่างคือกันคือกันกับใจเขาใจเราคือพี่น้องครับก็อยากให้รถสวยผมก็อยากให้รถสวยมาขายให้พี่น้องคือกันครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวออกรถเพียง สามพัน บาทนะครับฝากกันด้วยครับรถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หกครับศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หกนะครับ